สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น walker นะครับพับได้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้นะครับจะมีที่จับสองอันอ่าแบบนี้นะครับเวลาลูกค้าได้ของไปนะครับลูกค้าก็กางออกแบบนี้ได้เลย ตัวนี้โยกได้ด้วยนะครับแบบนี้จะสามารถโยกได้เวลาเราก้าวเดินนะครับ ก้าวเราก็สามารถโยก ถ้าลูกค้าไม่ต้องการโยกนะครับตัวนี้นะครับจะมีสลักซ้ายขวานะครับลูกค้าให้ลูกค้าดึงตัวนี้ออกนะครับเอามาเสียบรูด้านบนแบบนี้ ถ้ามันไม่เข้านะครับลูกค้าขยับขาอ่าแบบนี้ขยับเอียงขารูมันหน่อยนะครับมันจะได้เข้าล็อก อ่าแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือมันจะโยกไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าใช้ยกเอาเหมือน walker ธรรมดาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับสูงต่ำนะครับ เวลาปรับลูกค้ากดปุ่มนะครับดึงนะครับ ต้องการความสูงขนาดไหนลูกค้าก็ปรับขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าต้องการต่ำลูกค้ากดปุ่มแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าคน ผู้สูงอายุหรือว่าคนป่วยนะครับนั่งอยู่บนชักโครกหรือว่านั่งบนเก้าอี้นะครับต้องการลุกนะครับเอา walker มาวางให้เขาแบบนี้ได้เลยนะครับและให้เขาจับตรงนี้ก็ได้นะครับ จับเพื่อที่จะดันตัวเองขึ้นแบบนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการพับเก็บนะครับถ้าสลักอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไม่สามารถพับเก็บได้นะครับให้ลูกค้าดึงสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับเอามาเสียบไว้ที่เดิมแบบนี้ นะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยถึงจะพับเก็บได้นะครับเวลาพับเรากดพลาสติกตรงนี้นะครับด้านในมันจะเป็นปุ่มอยู่นะครับเรากดปุ่มแล้วก็พับ แบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง สอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ